รูปที่ทำวันนี้นะครับจะเป็นรูปนี้นะครับนี่ ที่ผมทำออกมานะครับเป็นทอดกฐินวัดเขาอินนะครับตำบลท่าชัยอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับ จะประมาณนี้นะครับออกแบบแบบเรียบๆง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งผมก็มีนี่ background จะอยู่นี่เห็นไหม จะทำงานเป็น layer นี่รูปพระนะครับนี่กรอบรูปนะครับ นี่จะทำเป็นงานเป็น layer layer ลงมาเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเดี๋ยวผมไปที่ไฟล์ก่อนนะครับ สร้างขนาดก่อนนะครับไปที่ไฟล์นะครับ แล้วไปที่คำว่า new นะครับนี่จะเป็นนี้นะครับ new นะครับ แล้วผมก็ตั้งค่าขนาดนะครับเป็นกระดาษนะครับ เป็นกระดาษ เอ สี่ นะฮะ ตัวนี้เป็นกระดาษ เอ สี่ ปุ๊บเสร็จแล้วกดโอเคมาก็จะได้หน้ากระดาษเปล่าๆนี้ขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อได้มาแล้วนะฮะผมก็ใส่ background เข้ามานะครับ ไปที่ไฟล์ก่อนเลยนะครับไปที่ไฟล์นะครับ กดหนึ่งทีนะครับแล้วไปที่คำว่า place นะฮะ place embed เลย ฟึบ นะฮะแล้วผมก็เอาเลือก background ที่ผมเลือกมาตัวนี้ นี่จะอยู่ประมาณหน้านี้ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับผมก็ไปเอารูปพระเข้ามาใส่นะครับ ไปที่ไฟล์เหมือนเดิมนะครับไปที่ place embed ผมก็เอารูปท่านเข้ามาใส่ปึ๊บ นี่เอารูปท่านเข้ามาใส่ดึงให้มันเต็มๆเลย นี่ดึงให้มันเต็มๆเลยนะครับแล้วผมจะตัดคำว่าเขาอินตรงนี้ออกไปเพราะมันไม่สวยนะฮะ แล้วผมจะคลิกขวาตรงนี้ก่อนนี่คลิกขวาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วผมว่า Rasterize Layer นะเพื่อให้มันแก้งานได้นะครับ เสร็จแล้วผมก็ตัดไอ้คำว่าวัดเขาอินออกตรงนี้ออกไป กด delete ลบไปเลยนี่ แล้วกด deselect เอา selection ออก ฟึบนี่นะฮะ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ทำการตรงนี้ให้มันมีการเล่น ระดับกับตรงนี้นะครับ โดยที่ผมจะมาคลิกตรงนี้นะฮะ เขาเรียกว่า layer mask ตรงนี้นะครับตรงนี้ นี่ add layer mask ตรงนี้ คลิกหนึ่งทีนะครับ นี่คลิกมาหนึ่งทีนะครับตรงนี้คลิกมาหนึ่งที เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะฮะ ผมจะใช้คำว่า gradient tool นะครับก่อนที่จะทำนะครับตรงนี้นะครับให้เป็นสีดำกับสีขาวก่อนนะครับ นี่โดยคลิกตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ ผมก็ลากให้มันดูค่อยๆกลืนมา นี่ นี่ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้ามันเกินขึ้นมาเนี่ยเราสามารถเอาพู่กันเนี่ยมาลบตรงนี้ได้โดยคลิกไปที่ layer mask ตรงนี้ โดยคลิกมาที่ layer mask ตรงนี้นะครับลบตรงนี้ลบตรงท่านออกไปอ้าวไม่ใช่เปลี่ยน เปลี่ยนตรงนี้เป็นสีขาวนี่ลบตรงท่านตรงนี้ออกไป เห็นไหมครับ ก็สามารถลบได้นี่เห็นไหมนี่นี่นี่ผมลบไป ลบตรงท่านตรงเจ้าวาดออกมานะครับ แล้วมีอะไรอีก ใส่กรอบนะครับใส่กรอบผมก็เพิ่ม layer ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับ โดยการไปที่ไฟล์ก่อน นี่ใส่กรอบมาผมไปที่ไฟล์นะฮะแล้วผมไปที่คำว่า paste embed ฟึบนี่เข้ามานะครับ paste embed แล้วผมไปเลือกกรอบรูปที่ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนี่ปึ๊บแล้วผมก็ paste นี่ แล้วผมย่อลงมานี่ นี่ผมก็ย่อๆมานี่ซื้อ นะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับผมก็ใส่ตัวอักษรมาเลยนะครับผมเขียนพิมพ์ผมก็นี่มาได้เลยแต่ตรงเนี้ยตัวเนี้ย ผมก็ ขยับให้มันพอดีก่อน ไปที่ edit นะฮะแล้วก็ไปที่ free transform นะครับ ปึ๊บ เร็วไปไหมเอ่ย ทางบ้านบอกเร็วมากครับผู้ชมท่านผู้ชมบอกเร็วมาก นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมจะใส่ตัวหนังสือเข้ามานะครับผมก็เพิ่ม layer เข้ามาหนึ่ง layer ครับตรงนี้บวก layer เข้ามาหนึ่ง layer ฟึบตรงนี้นะฮะ นี่เพิ่ม layer ขึ้นมาหนึ่ง layer ตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือนะครับนี่ แต่ผมขี้เกียจพิมพ์นะครับผมไปเลย ทอดกฐินวัดเขาอินอ่าผมก็ พิมพ์ไปเลยตรงนี้ใช้ตัวนี้นะครับ text tool นี่ พิมพ์ได้เลยนะครับ เปลี่ยนสี เอาสีอะไรเราก็เลือกได้นะครับนี่ ทอดกฐิน วัดเขาอิน นี่นะครับ ก็เลื่อนวางลงนิดนึงนี่ มาใส่ในนี้ได้เห็นไหม อารมณ์ของฟอนต์นะครับอยากได้ฟอนต์แบบไหนเลือกได้เลยนะครับอารมณ์ของฟอนต์นะครับอารมณ์ของตัวหนังสือ อยู่ที่เราชอบนะครับ วิธีเลือกตัวหนังสือเราก็สามารถเลือกได้นะครับนี่ คุมเมาส์คุมเลยแล้วก็จะมีตัวหนังสืออยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ที่ในเครื่องของเรานะครับว่าเรามีหนังสือตัวหนังสืออะไรอยู่นะครับ นี่ผมก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมขี้เกียจพิมพ์ผมก็ลากมานี่เลยปึ๊บ นี่เนี่ยเห็นไหม ปึ๊บมันก็จะมี layer ที่สองเข้ามาแต่ผมพิมพ์ไว้หมดแล้วอ่ะ นี่ผม นี่ก็สามารถพิมพ์ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสีอะไรเปลี่ยนสีก็ลากเมาส์คุมไปปึ๊บ นี่ ตัวนี้ก็คลิกสี สีทองนี่ ฟุบนี่คลิกสีทองแบบนี้เห็นไหมครับทอดกฐินวัดเขาอินนี่เรียบร้อยแล้วเห็นไหม นี่ก็ได้มาแล้ว นะครับอีกอันนึงก็จะมีอะไรอีกสานต่อการสร้างโบสถ์เราก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ นี่ผมทำไว้เรียบร้อยผมก็ลากมานี่มันก็จะขึ้นอีกโฟลเดอร์หนึ่ง แต่ถ้าใครมันก็พิมพ์ได้เลยนะครับสานต่อการสร้างโบสถ์ก็ใส่สีขาวเข้ามาฟึบ นี่จริงๆตรงนี้ก็ง่ายไหมฮะง่ายเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการ เอารูปนะครับใส่ในช่องสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับหรือช่องหกเหลี่ยมก็ได้นะครับ อ่าวิธีแรกนะครับผมไปที่ตัวนี้ก่อนนี่ บวก layer ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ นี่ปุ๊บ อ่าผมไปที่จุดสามจุดตรงเนี้ย นะครับ แล้วไปที่ polygon tool นะครับตัวนี้ อ่า สมมุติผมวาดมาหนึ่งอันนี่ผมวาดมานี่ ผมวาด polygon มาหนึ่งรูปนะครับผมวาดตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วผม จะเอารูปมาใส่ในนี้นะฮะผมก็ไปที่คำว่าไฟล์นะครับ แล้วก็เพจเอารูปมาก่อน อ่าผมจะเอารูปอะไรอ่ารูปโบสถ์ที่ออกแบบไว้นะครับโบสถ์ที่ออกแบบไว้นี่ ผมเอาโบสถ์มาตรงนี้ผมก็วางอ่ากะไว้แล้วนะครับว่ามันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็กะไว้นะครับกด enter ปุ๊บ นะฮะแล้วผมก็คลิกขวาตรงนี้เลยปุ๊บ แล้วก็ create clipping mask ปั๊บนี่โบสถ์ก็จะเข้าไปอยู่ในนี้แล้วนะครับนี่นะครับอีกทีนะครับเผื่อมองไม่ทันนะครับ layer นี้จะเป็น layer ที่เป็นรูปโบสถ์นะครับส่วน layer นี้จะเป็น layer ที่เป็นรูป รูปหกเหลี่ยมนะครับ เมื่อใส่ layer นี้ใช่ไหม ปุ๊บเราคลิกขวาตรงนี้นะครับคลิกขวาตรงนี้ แล้วเราไปที่คำว่า create clipping mask ปั๊บนี่ นี่มันก็จะอยู่ในนี้แล้วเห็นไหมครับนี่แล้วผมก็สร้างหกเหลี่ยมเงี้ยแล้วผมก็ทำเงี้ยมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนพระพุทธรูป ผมก็ไปเอารูปมาใส่นะครับที่ผม retouch ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ไปที่ไฟล์เนี่ยแล้วก็ paste เข้ามา พระพุทธรูปผมก็มีปุ๊บ retouch ไว้แล้วนะครับก็จะไม่มีแบบฉากหลัง นี่ผมก็มาใส่ในนี้ปึ๊บนี่ นี่เห็นไหมก็จะได้มาแล้วเห็นไหมครับ นี่นะครับ อ่าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะได้มาเป็นลักษณะนี้ขึ้นมานะฮะ ส่วนทางบ้านสอบถามเข้ามาใน ไลน์ นะครับอยากได้ประมาณแบบ แบบแฉกๆนะครับเดี๋ยวผมดูก่อน จะมาแบบ นี่ก็จะมี มีเปล่งเปล่งประกายอยู่ข้างหลังเนี่ย เปล่งประกายอยู่ข้างหลังเนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับเป็นประกายอยู่ข้างหลังเนี่ย สามารถทำได้เลยนะครับ ผมก็ มาสักโฟลเดอร์หนึ่งเนี้ยฮะแล้วก็ เอาเอานี่ดีกว่าข้างบนนี้ดีกว่า layer หนึ่งนะครับแล้วผมก็คลิกขวานะครับแล้วผมก็ไปคำว่า gradient ตรงนี้ปุ๊บ นี่แล้วผมก็คลิกตรงนี้ หนึ่งทีนะครับ แล้วโซเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นน้อยปั๊บนี่เขาจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมเมื่อเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับผมเปลี่ยน อาร์ จี บี เป็น แอล เอ บี ปุ๊บ นะครับแล้วผมก็ทุกอันนะให้ผมพยายามให้มันเป็นสีขาวดำก่อน นี่เขาจะประมาณอย่างนี้ เลื่อนสีให้มันเป็นขาวดำขาวดำแค่นั้นนะครับแล้วตัวนี้ผมก็สามารถ random ได้จะ random แบบไหนนี่ผม random ประมาณอย่างนี้มันจะเป็นน้อยออกมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคเข้ามาปุ๊บเปลี่ยน render นะครับเป็น radial เป็นถ้า radial มันจะเป็นวงกลมนะครับ นี่เป็น angle นี่เห็นไหมมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับ เป็น angle เข้ามานี่ผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น angle ปุ๊บเสร็จแล้วผมกดโอเคปั๊บ แน่ นะครับเป็นโอเคปุ๊บแล้วผมก็ตรงนี้ สามารถทำเป็น blur แล้วก็แกะเส้น blur ได้ นี่ฮะเป็น Gaussian blur นี่เป็นปัด เป็นแสงเข้ามานะครับแล้วตรงเนี้ยผมมาเปลี่ยนตรงนี้เอาฮะนี่ normal ตรงเนี้ย นี่นี่ เป็น normal อย่างนี้ได้แล้วผมก็เปลี่ยน เปลี่ยนเป็น อันนี้ก็ได้ครับ color dodge นี่เห็นไหมปุ๊บนี่ก็จะมีประกายขึ้นมาเห็นไหมครับเขาจะดูให้ดูมันมีสีสันขึ้นมาเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะแบบ มีสีสันขึ้นมามากกว่าเดิมนี่เห็นไหมครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับอันนี้ ส่วนตรงนี้มันจะมีรอยต่ออย่างเงี้ยเราสามารถลบทิ้งได้ด้วยโดยเป็นตรงเนี้ยฮะ คลิกตรงเนี้ยหนึ่งทีใช่ไหมตรงนี้ผมก็ ไม่ใช่ เป็นตรงนี้เป็นสีดำแล้วผมก็ลดได้นี่นี่เห็นไหม ก็จะมีความฟุ้งฟิ้งขึ้นมานี่ก็จะมีความฟุ้งฟิ้งขึ้นมานี่เสร็จแล้วเราก็สามารถเซฟได้ นะครับเป็น save as ขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนเป็น JPEG นี่ นี่ นี่นะครับนี่เห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหม โอเคนะครับถ้าติดปัญหายังไงนะครับสามารถทัก ไลน์ แอดเข้ามาคุยได้ด้วยนะครับใน ไลน์ แอดบุญแต่งนะครับหรือเข้ามาคุยในบุญแต่งสอนแต่งภาพก็ได้หรือเข้ามาคุยใน ช่อง YouTube ได้นะครับและที่สำคัญนะครับฝากกดติดตามช่องบุญแต่งสอนแต่งภาพไว้ด้วยนะครับเผื่อผมมีคลิปดีๆอะไรเงี้ยผมจะได้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ